สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ ไม่ได้มานานเลย วันนี้เรามาวาดรูปง่ายๆกันก่อนเนาะ วาดเป็นโลมานะครับ อันดับแรกเลย วาดตรงหน้าผากมันเนาะ โค้งๆ ว้าบ นี่ แล้วก็ปากนะครับ โลมาเราจะปากแหลมๆหน่อย ปึ๊บ นี่ ต่อมาเรามาวาดครีบข้างหลังมันนะครับ แหลมๆขึ้นมาปึ๊บ แล้วก็ยาวลงมาเป็นลำตัวปึ๊บ ครีบด้านข้าง ครีบด้านข้าง แล้วก็ครีบด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านไกลๆเนาะ ต่อมานะครับ เราก็จะวาดท้องโลมา ปึ๊บ นี่โค้งๆนิดนึง ตามด้วย หางของโลมา นี่ คราวนี้เรามาวาดตานะครับ วาดตาใส่ลงไป ตากลมๆนะครับ ตากลมๆ ปึ๊บ นี่ วาดเว้นขาวไว้เป็นแววตา แล้วก็ถมดำ จากนั้นเราก็ขีดเส้นที่ปาก แล้วโลมาของเราก็เสร็จนะครับ ง่ายไหมเอ่ย ง่ายแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับในคลิปหน้าอยากได้รูปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ